เอ็งเลี้ยงดีไว้ตัวแม่งใหญ่เลย อ้วนอ้วน
เลี้ยงดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องกวยเจียงพลายแก้วศักดิ์บุญมีนะคะ นะวันนี้
ใจบุญอยู่เฉย
ประจำเดือนนะคะ คุณหมอมา
นิดเดียวปัดก่อนเอา
ฉีดยาบำรุงนะคะ
เอา
ที่บ้านช้างกวยเจียง เชือกแรกเป็นน้องใจบุญ
เอาเออเอาเอาเย้
อ่านิ่งลูกนิ่ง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 
เอาเออเออเออเอาเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอา เอาเลยเอา
อ่าใจบุญนะคะ
เอาเอา เนาะ
นิ่งลูกนิ่งคุณหมอมาฉีดยาให้เฉยๆเออจะได้แข็งแรงจะได้แข็งแรง
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
เออ
ไม่เจ็บค่ะคนสวยไม่เจ็บ ต่อไปเป็นคิวของคุณแม่ๆนะคะ พี่แก้วฉีดได้ไหมขวัญมา
ได้
ฉีดไอ้เนื้อหมอกัดงานเออ ป้องกันลูกป้องกันหมอนที่สองแม่ใหญ่ทองคูณ
เอา
อ่ารับยาหน่อยเร็วแม่แม่
เอาเอาเอา แจ
นิ่งเด้อนิ่ง อ่าคุณหมอจะมา ฉีดยาให้นะคะ โอ้มาพอดีเลยคุณหมอ พ่อใหญ่มีมาแล้ว อ่านิ่ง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  นิ่งแม่นิ่งเออ อ่าฮะ เอาเชือกที่สอง ตัวนี้สามตันหกได้คุณหมอ อ้วนอ้วนกว่าเขาเลย สามตันหกค่ะ
เอาเอาเอา
ไหน
เนี่ยสามตันหก
นู่นน่ะ
ไม่ไม่ตัวนี้ค่ะ
ไม่ใช่ตัวนู้นนะข้างหลัง
ตัวนั้นสามตันหนึ่งเอง
สามตันหนึ่งเหรอ
ค่ะ อ่าเชือกที่สามแม่สมใจ ฉีดแก้วเด้อนุ่งไอ้เน่หนู ฉีดแก้วนั่ง เอามันเอามันยาบำรุงยาป้องกันเชื้อโรค
อ๋อ เอ๊ะเนาะ อีสาวแม่
สาวนิ่งสาว
เอา
ไงตัวนี้ไม่ไม่ชอบถู
เอ๊ะ
พาถูต้นไม้ไม่ชอบถู
เอา อืมเนี่ยเนี่ย
อ่า
ไม่ เอา
แม่สมใจแม่สมใจนิ่งแม่
ยิงยิงเฮียเฮีย เออ
อ่า สามสาวของเราเสร็จแล้วนะคะ เหลือ เจ้าแก้วค่ะเจ้าแก้ว สิบเก้าปี รอบนี้ฉีดหน่อยคุณหมอหลายเดือนแล้ว สองสามเดือนฉีดครั้งหนึ่งพี่แก้วนะคะ แต่ว่าสามสาวนี่เราได้ฉีดทุกเดือนนะคะ ทั้งแม่สมใจแม่ทองคูณแล้วก็น้องใจบุญนะคะ สามสาวจะได้ฉีดทุกเดือนนะคะ เวลาที่คุณหมอท่านมานะคะ อ่าเป็นยา ป้องกันเชื้อโรค อ่ายาบำรุงนะคะ ป้องกันป้องกันโรคติดต่อนะคะ ขอให้ช้างทุกเชือกของเรา สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นเด็กดี เนาะใจบุญ แม่ใหญ่แม่สมใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพี่แก้วกันหญ้าแห้งมากนะคะ หญ้าแห้งมากคุณหมอ อ่ะคิวต่อไปวันนี้ อ่ะพี่แก้วจะรับยานะคะ โอ้นอนรอเลย นอนรอเลยครับ สิบเก้าปี
เอานี่เอาเออเอา เอา เอา เย้เอา นิดเดียว เอาเอาเออเอา เออเอาเออเอาเออเอาเออ เนาะ
นิ่งนิ่งนิ่งพี่แก้วนิ่ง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 
เอาเออ
เออเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
เอานี่
เสร็จแล้วครับ
เอา
โอ้เก่งจังเลย
เอานี่
ไม่งองแงเลย เออ เอาลูก เป็นผู้ชายต้องอดทน ธรรมะทแมง ทำไมมองแม่อย่างนั้นล่ะ
ตัวเดินไปหมอ
เอออ่ะเสร็จแล้วพี่แก้วเสร็จแล้วค่ะขอบคุณคุณหมอค่ะ เสร็จแล้วนะคะภารกิจวันนี้ อ่า ฉีดยาป้องกันเชื้อโรคป้องกัน นะคะ ยาบำรุงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องใจบุญแม่สมใจแม่ทองคูณแล้วก็พี่ไผ่แก้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย สุขภาพแข็งแรงทุกเชือกนะ